น้องขาวกินอาหารอยู่นะคะ แต่ก็กินไปด้วยระแวงไปด้วย เพราะว่าน้องขาวเป็นน้องหมาที่กินอาหาร น้อย แต่ก็กินบ่อยๆ นะคะ ซึ่งอาการแบบนี้ก็จะเป็นได้ว่า น้องขาวจะมีการกินอาหารที่ ระแวงสิ่งรอบข้างไปด้วยแล้วก็ คอยสอดส่องดูแลสิ่งข้างๆด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือนางจะห่วงเล่นมากเลยค่ะ เรื่องกินไม่ค่อยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับน้องหมาขาวนะคะ แต่เรื่องเล่นเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ แม้กระทั่งเวลากินอาหารของเขาก็ก็จะมีความคิดอยู่ในหัวสมองว่าเขาจะต้องรีบกินให้ไวๆแล้วก็จะได้ไปเล่น ซึ่งคล้ายๆนางเป็นน้องหมาที่มีความ กระตือรือร้นเป็นพิเศษเลยนะคะ